สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยร้อนแรงจริง ๆ นะครับช่วงนี้ พุ่งขึ้นมาแบบไม่หยุดเลย แล้วอะไรแหละที่อยู่เบื้องหลังคำตอบก็คือ ความหวังเรื่องเดียวนี่แหละครับ การลดดอกเบี้ยของ Fed เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง นี่เลยครับ จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกกันสวยๆเลยนะ ต่อเนื่องกันเป็นวันที่ สี่ แล้วด้วย ก่อนจะหยุดยาวช่วงวันขอบคุณพระเจ้าพอดี ดัชนีหลักๆ นี่เขียวกันทั่วหน้าเลยคำถามก็คือ อะไรกันแน่ที่เป็นแรงส่งให้ตลาดคึกคักกันขนาดนี้ และนี่คือคำตอบครับ พลังขับเคลื่อนหลักที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นครั้งนี้ จริงๆ แล้วมาจากความคาดหวังที่ทรงพลังมากๆเลย เพียงเรื่องเดียวเลย โอ้โห ดูตัวเลขนี้สิครับ ตอนนี้นักลงทุนในตลาดให้น้ำหนักว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เนี่ย มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้ สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ คือเรียกว่าค่อนข้างจะมั่นใจกันมากๆเลย พอตลาดเชื่อกันขนาดนี้ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยแน่ ๆ สัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มันก็เลยไปจุดประกายความเชื่อมั่นของนักลงทุนให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เงินทุนก็เลยวิ่งเข้าหาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นกันทั่วโลกเลย แต่ความเชื่อมั่นที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะทำไมนักลงทุนถึงคิดแบบนั้น ลองมาดูข้อมูลเศรษฐกิจที่กำลังเป็นตัวชี้นำตลาดกันหน่อยดีกว่าครับ คือมันไม่ใช่แค่การคาดเดากันไปเองนะครับ ตลาดเนี่ยกำลังตอบสนองต่อสัญญาณทางเศรษฐกิจจริง ๆ ที่ตัวเลขมันออกมา อืม ดูแผ่วๆกว่าที่คาดกันไว้ครับ อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆ ก็คือ ดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐานหรือ Core พี พี ไอ ตัวนี้เนี่ยมันตัววัดเงินเฟ้อฝั่งคนทำของขาย ปรากฏว่ามันโตขึ้นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เทียบกับเดือนก่อนหน้า ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้อีกแล้วครับ แล้วไม่ใช่แค่ฝั่งผู้ผลิตนะครับ ฝั่งผู้บริโภคก็เหมือนกัน ยอดค้าปลีกก็โตช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เพิ่มขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็อีกนั่นแหละครับ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้ พอตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญมันออกมาดูsoft ๆแบบนี้ นักลงทุนก็เลยตีความกันไปในทางเดียวกันเลยครับว่า เฮ้ย เศรษฐกิจกำลังเย็นลงแล้วนะ ซึ่งนี่แหละครับ มันเปิดช่องให้ Fed สามารถลดดอกเบี้ย เพื่อกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจได้สบายๆเลย เอาล่ะ พอภาพรวมเป็นใจขนาดนี้ แล้วหุ้นกลุ่มไหนล่ะ ที่เป็นพระเอกของรอบนี้ เรามาดูกันครับ ก็แน่นอนว่าหนีไม่พ้นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกับปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ที่กลับมานำตลาดได้อย่างแข็งแกร่งเลยค่ะ หุ้นตัวใหญ่ ๆ นี่บวกกันยกแผงเลยทีเดียว คือโมเมนตัมการซื้อมันพุ่งเป้าไปที่กลุ่มนี้ชัดเจนมาก แล้วยิ่งมีข่าวดีเฉพาะตัวเข้ามาเสริมอีก อย่างเช่นกรณีของ Oracle ที่นักวิเคราะห์ออกมาให้มุมมองเชิงบวก โอ้โห มันก็เลยเป็นเหมือนการเติมเชื้อไฟเข้าไปอีก ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ยิ่งร้อนแรงขึ้นไปใหญ่เลยครับ ทีนี้ในเมื่อบรรยากาศตลาดมันดูดีไปหมดสักขนาดนี้ แล้ว step ต่อไปล่ะ มีอะไรที่นักลงทุนทุกคนกำลังจับตามองเป็นพิเศษหรือเปล่า มีแน่นอนครับ ทุกสายตาตอนนี้จับจ้องไปที่การประกาศตัวเลขตัวนี้เลย ดัชนีราคา พี ซี อี ค่ะผมทำไมตัวนี้ถึงสำคัญนัก ก็เพราะว่ามันคือมาตรวัดเงินเฟ้อตัวโปรดของ Fed เลยล่ะครับ เป็นตัวที่ Fed ใช้ดูเป็นหลักในการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย มันก็เลยทำให้นักลงทุนตอนนี้มองเห็นภาพเป็นสองฉากใหญ่ ๆ ครับ ฉากแรกคือภาพเชิงบวก ถ้าตัวเลข พี ซี อี ออกมาต่ำ สนับสนุนการลดดอกเบี้ย ตลาดก็อาจจะวิ่งต่อไปได้อีก แต่ในทางกลับกันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าตัวเลขเกิดไม่เป็นใจขึ้นมา ความคาดหวังที่สูงลิ่วตอนนี้ ก็อาจจะกลายเป็นแรงเทขายที่ทำให้ตลาดผันผวนหนักได้เลย และนี่คือคำถามสำคัญที่สุดในช่วงนี้เลยครับ ว่ารายงานเงินเฟ้อ พี ซี อี ที่กำลังจะออกมาเนี่ย จะเป็นการตอกย้ำความหวังของตลาดให้เป็นจริง หรือมันจะกลายเป็นตัวการที่มาดับฝันเรื่องการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมไปเลย ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดในช่วงที่เหลือของปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ น่าติดตามมากๆครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ